สวัสดีครับผมบ่าวคำผานเนาะครับเนาะจากช่องฉีก Channel เนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้กลับมาโหนกระแสเขาจังหน่อย มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง สูตรไก่อบปี๊บสองพันยี่สิบเอ็ดเนาะพี่น้องเนาะของสไตล์บ่าวคำผานเนาะ มาเบิ่งกันว่า เราหมักจังไดเนาะ รับรองว่าสูตรนี้นะพี่น้องเด้อเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็รวยพี่น้องมาเบิ่งมาตามมาเลยพี่น้อง ที่แรกก็มาหมักไก่ก่อนเนาะพี่น้องเนาะ หมักไก่ก่อน นี่พี่น้อง พริกไทยเด้อพี่น้องเด้อนี่พริกไทยขาว นี่พริกไทยดำเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะ อันมูนี่มันตำได้ตำใส่กันก่อน นี่พี่น้องตะไคร้เด้อ ตะไคร้พี่น้องตะไคร้ซอย สูตรนี้คิดว่าเห็ดยังบ่ทันหลาย แต่คำผานเห็ดแล้วแซ่บพี่น้อง กระเทียมพี่น้องกระเทียม มื้อนี้ก็บ่ได้ออกไปทงไปท่าดอกเครื่องมันหลาย เลยจัดอยู่เฮียนเลยมื้อนี้ พี่น้องกระเทียม หัวเลยพี่น้องเนี่ยโอ้ย ตำพี่น้อง โอ้ดังจังหน่อยนะ เอาอันนี้ออกก่อนนะ โอ้ฟงดีพี่น้อง ตำให้แหลกเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวใส่เลย เสียงดังจังหน่อยบ่มีเอฟเฟกต์พี่น้อง เฮ็ดอย่างนี้ท่าอย่างนี้อัดอย่างนี้เลย อันนี้เฮ็ดแล้วก็สิกินข้าวกับ หมู่พี่หมู่น้องเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้ กินแบบครอบครัวแบบธรรมชาติธรรมชาติ พี่น้อง โคกหิน อ่างศิลา แหลกเป็นแหลก กันตำเคียงแนะนำให้ซื้อหมู่นี่ได้พี่น้องนี่โอ้ย แหลกไว้ นะพี่น้อง แหลก อ้อยต้อย นะอันนี้ ขวดใส่กระมังไว้พี่น้อง สูตรนี้เห็นว่าสูตร สิว่า สูตรให้โซ่ก็ได้พี่น้อง นี่คือเฮ็ดกินได้เฮ็ดขายก็รวยแล้วพี่น้องนี่ สูตรนี้ อ่ะ เบิ่งมาหลายสูตรแล้วมาลองเบิ่งสูตรนี้เบิ่งสิเป็นจังได จะว่า ผงชูรสพี่น้องผงนัว เพิ่นบ่ได้ลงโฆษณาให้ดอกแต่ว่าขาดบ่ได้นี่ค่าในชั้นพี่น้อง อันนี้มันข้าวมิ้นเด้อพี่น้องเด้อข้าวมิ้นข้าวมิ้นผง เพิ่มความหอมเนาะ เกลือข้าวน้ำตาลปี๊บ พี่น้องบ้านแพ้ว ใส่เข้าไป
โฆษณาให้พร้อมติ
แมน อันนี้ซอสปรุงรสเด้อพี่น้องเด้อนี่ซอสปรุงรส ครับ อันนี้มันซีอิ๊วดำ เพิ่มความหอมและสีสันตามด้วยซอสหอยเนาะพี่น้องเนาะ ที่นี่ คนพี่น้อง นะพี่น้องโอ้ย เครื่องข้นๆเลยเด้เนี่ย ขอโทษขออภัยเลยพี่น้องเด้อมันบ่สุภาพก็ได้อ่ะ ล้างละมือก็ได้พี่น้องไก่บัดนี้โอ้ย คลุกเข้าให้เข้ากันมัน คลุกเลยพี่น้องโอ้ย นี่ก็มักไว้ประมาณจัก สองชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ สองชั่วโมงนะ <coughs> มักไว้สองชั่วโมงฮะ มักไว้สองชั่วโมงเด้อ ครับผม หลังจากที่ไอ้ คำผานเอา ไก่มาอบไว้เนาะพี่น้องเนาะอันนี้ผ่านมา สี่ครบชั่วโมงแล้วเนาะพี่น้องเนาะ เอามาเปิดเบิ่งว่ามันเป็นยังไงเนาะมันสุกไปแต่ว่าคำผานว่าจากประสบการณ์อะคิดว่าสุกแล้วพี่น้อง มาครับบัดนี้บัดนี้สุกแล้วเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้เด้อ มาเอาเอาเอา มาบัดนี้กินกับพี่กับน้องเนาะหลายผู้หลายคน มวนมวนพี่น้อง
สีเป็นโตเลยบ่
เฮ้เอาแล้วแต่
ซับอยู่บ่
อืม
ซับมันสิ
ซับรถ ฟันแล้วฟันแล้วบบบบหลุดนะ <laughs> เอ้า เบิ้งได้กับเบิ้งพี่น้องโอ้ย เอา เอาพ่อ เอาละ อ่ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีตำบักหุ่งเอ้ยบ่มีแก้วเด้อมื้อนี้นะเอาตำบักหุ่งอะไรไปแก้ว มาแม่ พี่ กินข้าวมาลงมา
มาลูกขอมา
แล้วเด้อบัดนี้ เอา
ให้พี่ฟองนี่ใส่เออขอบคุณไหม
จัก
นั่งนั่งนั่ง
นี่นี่นี่ มานี่มานี่ นี่นี่พี่สาวคนสวยนี่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับนี่นี่นี่กินข้าวเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้กินข้าวน้ำกันยิงอ่ะเอา โอ้ยพี่น้องมึง
เอากินลุงกิน
แซ่บบ่เดี๋ยวสิคำผ่านที่บอก อืม
อันเขา
บ่ได้เอาอั่น
เขายัง กินเลยกินเลย
ลืมข้าวบ่ได้เอาผักกันจองมาให้
สิแซ่บอยู่เหรอวะเขาสอง
อืม อืมครับ
เอาพี่ป๋องช้อนมา ไม่เอาจานมา
น้อง
มีแกงยังก่อน แกงอัน
แกงมะละกอ
แกงมะละกอใส่ปลา
แกงส้มติ
โอ้ส้มตำมะฮุงดีกว่า
มาพี่คิมส้มตำพี่คิม
พี่ป๋องเอาไปตรงนู้น
เอาส้มตำ
งงข้าว
โอ้นัวนัว
อืม
เต็มซุป
อร่อย
เอามาหุ้ง มาน้องเฟิร์ส
อร่อย น้ำปลาร้าน้องเฟิร์สสิ
อืม
เรียกตามกับแซ่บ
เออไม่กินเหรอ อืม
อืมอืม
อืม
กินตรีน
ถึงเปล่าพี่ป๋องข้าว
ไม่เป็นไร
เนื้อพี่ป๋อง
ซุปนะลุง
พี่น้องน้ำซุป
บักฮุ่งบักฮุ่งกัน บักฮุ่งก็มีอีกอยู่เด้ลุง ตำเพิ่มอีกก็ได้
อืม
อันบักฮุ่งซับแล้ว
ใบประกอบนั่น
อืมออกมาไม่ได้
เอาบ่เอาไหม
อืม ขอบคุณพี่น้อง อืม
แซ่บหลาย
ไม่เห็นพี่ป๋องเลย
ดีแล้ว พี่ป๋องเอาเหลือมุมหน่อยก่อน <laughs> มื้อนี้หยุดมากินข้าว น้ำพี่น้อง หลายคนแซ่บคัก
อืม กินคือยังเหี้ยนเนาะ
คือพออยู่บ้านเฮาอั่นยามเว้นบ่มีเวียกเนาะ
อืม
พากันชวนกันตำบักหุ่งกิน
มาพี่เล็ก
เลย
พี่เดชมาเร็ว
ครับ
เดี๋ยวพี่ยง กินแล้วกินแล้ว กินข้าวสองเวลา
บรรยากาศดีๆก็เรียกออกพี่น้อง
อืม
ไปสีได้ห้องให้ได้ไห้กับเบิ่งกันมื้อนี้ล่ะ
เลยออกตรง ออกไปดู
พี่วันลืมใส่รสดีเหรอ
สุกดีเลยเนาะ
ซูอยู่ซูอยู่
อืม
อร่อย
นี่แหละกำลังนิ่มๆ
น้ำ น้ำจิ้มมัน โอ้ย กินมาคือบาคือไม่อย่างเขาเนาะ
มันผม ทำเลยเหรอ
นี่แหละครับที่มาของคำว่า ส้มตำไก่ย่างเนาะ
อืม
ตำหน่อยเพราะตำหู
อืม เอามันตำหลายเลยตำอีกก็ได้
ตำอีกกระท่านเด้อเออ
ยังอยู่ก็ยัง
เอาเจ้าเจ้าไปลาไป
ไม่เพิ่ม
โอ้ย
เดี๋ยวว่าอยู่
เด็กไม่อยู่นะ
ข้าหมูโอ
น้ำซุปมันติ
ลองพ่อลุง น้ำซุปลองพ่อ เป็นไง
มันก็ออกสีเปรี้ยว
บังเน่า
ๆอืม เปรี้ยวหน้าติ
อืม
อร่อยเนาะ มันนุ่มเนี่ย
อืม แต่ปกติอย่างเนี่ยมันหนุ่มเนาะ
อืม
มันหนุ่มมันหอม
ไก่ย่างเนี่ยมันนุ่ม
อืม
เอ้ยคือถอดบาทเลยวะ
ลมพัดวีวีติลุง ลมพัดวีวีเขาเขียวติ
อืม
สุกดีเลยเนาะ
อืม
แกงสมหุ้งสุกมัน
มาหุ้งตูนอยู่บ้านย่ายดีบ่เอามา ถึงมันหน่วยยาวๆน่ะ
บ่มีแล้ว
เบิดละติ อืม เอาไปบ้านกระสอบหนึ่ง ว่างั้น ไปแจกพี่แจกน้อง
เขากันเขากันเนี่ยลุงกับผักขาอืม
อืม
อืมกับหุ้งกับผักขา
ก็ไปแจกพี่แจกน้อง กระสอบหนึ่งไปบ้านว่างั้น
อืมโอ้
เอาไป
ผู้ใดมาล่ะ
เออบ่กินดอกพี่ยง
ตียง
กิน
เห็นไหม
ก็ตำหุ้งแสบอยู่เด้อ
พี่ยง
มันจะไปแป้ยังไงโง่
มามามา
พี่ยง
ไร
มามามา
มาเนี่ยมาเนี่ย
มามามา
โอ้ย ซื้อมานี่รถจอดปุ๊บมันขึ้นมับเลยนี่
อืม
สิงนี่ จอดช่องไหนซุปเปอร์แมนพวกนี้ ไป
แซ่บหลาย
อืม
ไปลงไป
ขยับไว้ผมตรงนั่งข้าง
หนังเลย ไป
มามา
มามา
อ้าวลูกไม่มี
เฮ้ยเก้าอี้มีวะ
จำมุ้ยก้อนพี่น้องแซ่บฮะ
โอ้ยลูกทุ่งลูกทุ่ง
มา พัก
มาเด้อพี่น้องปองไป
เดี๋ยวมีละตี ตำหุ้งอยู่ก่อน
อืม กินตำบักหุ่งกับ
แซ่บ
อบไก่แซ่บๆน้ำกันนี่
โทรศัพท์เปลี่ยนได้ไหม อันนี้มันกินข้าวหลายคนไหม
ไม่มันลดแก๊สอยู่กะของ
ไปพุ่นแล้ว
อ๋อ แต่ว่าม้ามดีแต๊กสักทีว่ะ ตีนตีนตีน แต่หน้าโรงงานแก๊ส
เอาข้าวนะ
โอ้ไก่อบไก่อบไก่ มาหาน้ำซุปก่อน ล้ำหน่อยนะ
ตำหุ่งครกที่สองพี่น้อง ตำหุ่งครกที่สอง
ที่ว่าที่จะกินนี่แหละ ส้มตำนี่แหละแซ่บหลาย นานแล้วไม่ได้กินฝีมือราตรีตั้งแต่หลวงหลวงหลวงไอ้พระอาจารย์มหานั่นไปอยู่อำเภอปงอ่ะ ตอนที่แกชอบ อืม ที่เป็นเจ้าภาพแล้ว พี่จะร้องเนี่ย น้องซุปกระเพาะ
เอาเนาะพี่น้องเนาะสมมาพาควรแล้วเนาะ
อืม
ฝากกดติดตามเลยเด้อถ้าชอบก็กดไลค์ถ้าใช่ก็กดแชร์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณครับ